Ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed, losing all my
หมาค่ะ ชอบหมามากกว่าแมวมันดูแบบ ไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่แบบมองอะไรยังไง ชอบหมามากกว่าน่ารักกว่าด้วย ขาวค่ะเพราะว่ามันดูแบบสบายมากกว่าสีสีดำมันอาจจะแบบดูแบบเท่แต่ว่ามันนิดนึงหนูขอขาวแล้วกัน ฝนตกค่ะเพราะรู้สึกว่ามันนอนแบบอากาศมันชวนนอนดี <laughs> ฝนตกแล้วก็แบบมันมันแบบเล่น เอ็ม วี อย่างเงี้ยค่ะเล่น เอ็ม วี
I believe I can fly.
อืม เที่ยวเนาะเที่ยวแบบธรรมชาติได้ไหมคะไม่มีค่ะเอาเอาเอาออกเที่ยวในเมืองแล้วกันเที่ยวในเมืองแทนแล้วกัน สายเกาสิคะอย่าไปรอ <laughs> ชอบมีเอ่อฮยอนบินค่ะฮยอนบินที่เล่นเล่นเรื่อง Crash Landing on You
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거
ปิ้งย่างค่ะปิ้งย่างชอบปิ้งย่างมากกว่าไม่รู้ว่าทำไมแต่คนส่วนใหญ่เห็นเหมือนแบบอย่างเพื่อนจีนเนี่ยชอบชาบูมากกว่าแต่จีนแบบไม่ได้ปิ้งย่างปิ้งย่างอะไร อัตโนมัติสิคะอย่าไปรอ <laughs> อัตโนมัติอันนี้เอาจริงเป็นโถส้วมในในความใฝ่ฝันเลยนะคะว่าถ้าแบบวันหนึ่งมีบ้านอยากแบบ มีแบบอัตโนมัติ นอนแช่ค่ะขอนอนแช่มากกว่าเพราะว่าหนึ่งเป็นนักกีฬาด้วยแหละเพราะว่าแบบเออมันสบายมันผ่อนคลายตัวอะไรอย่างนี้มากกว่า สายแคมปิ้งค่ะเป็นคนลุยๆชอบแบบชอบเขาอยู่แล้วด้วยแล้วก็แบบชอบแคมปิ้งชอบออกไปธรรมชาติ ชอบหน้าร้านดีกว่าค่ะจริงๆก็ชอบทั้งคู่ชอบช็อปมากกว่า <laughs> ชอบแล้วก็แต่ว่าหน้าร้านจริงรู้สึกว่าอย่างเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยเราได้เห็นของจริงเราได้ลองจริงๆมากกว่า
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body.
สุดท้ายนี้ <laughs> สุดท้ายนี้นะคะก็อยากฝากผู้ชมทุกท่านนะคะเข้ามาช็อปกันได้ที่ COTTO Life หรือสามารถติดตามข่าวสารได้แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ตามรายละเอียดข้างล่างนี้ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะอย่าลืมติดตามจีนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ